คือมันจำเป็นต้องพูดเลยใช่ไหมแจ๊ด นะ เธอจำเป็นต้องแนะนำเลยใช่ไหมคือเธอเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะแจ๊ดและเธอก็เป็นเพื่อนกับฉันด้วย นะ ฉันได้ยินคำนั้นแล้วฉันเสียใจฉันบอกตรงๆนะ คือต่อให้เจ้าหน้าที่เขา ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้ คุณเป็นผู้ช่วยคุณจะชี้นำขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่ใช่ประชากรหมู่บ้านกกอกเหรอ ฉันรู้ว่าทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ต่างๆอ่ะ เขารู้กฎหมายเขาทำงานอันเนี้ยเขาทำมาทั้งชีวิตเขาแล้ว พี่วารุณีไม่เป็นไรค่ะพี่นะ น้องก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่ยืนอยู่พื้นที่ประเทศไทยตรงไหนก็ได้ พี่หน่อยจันดีขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่ต้องไปพิมพ์ว่าอะไรเขานะ เราอยู่ของเราค่ะ ค่ะพี่พิสมัย คือเมื่อเช้าน้องเย็นไม่ไหวจริงๆแต่ตอนนี้เย็นกว่าเมื่อกี้เยอะค่ะ พี่ก้าง ไม่เป็นไรค่ะพี่อย่าพาดพิงเขาพอแล้วค่ะนะ พอแล้ว ส่วนใครจะเอาไปเล่นยังไงช่างหัวมัน ให้มันมีในใจเป็นหมื่นล้านคำอยู่นี่แหละค่ะ ให้มันมีในใจเป็นหมื่นล้านคำอยู่นี่แหละค่ะ นะส่วนในเรื่องของน้ำบาดาลหรืออะไรเนี่ยนะคะวันนี้ก็ทุกคนก็ได้ยินแล้วใช่ไหมคะนะ ตามนั้นแหละค่ะเรื่องน้ำบาดาลนะ ก็น่าจะมี จุดที่ ชัดเจนไปแล้ว พี่คิดพอแล้วค่ะนะพี่คิดพอแล้ว
อย่าแพ้เสียงในหัวพี่นิดๆ ปล่อยให้มันเป็นไป เดินตามทางของใครของมัน <chuckles> ไปจับไมค์ร้องเพลงกันจ้าใช่ไหมเราจะไปเป็นนักร้องใช่ไหม หรือเราจะเป็นไปเป็นคุณคนคุมเครื่องปั่น น้องหญิงพี่ไม่มีเลย ที่จะมาพูด
จริงๆเสียงในหัวมันจะเป็นเสียงสมมุติเนาะ จริงๆแล้วมันเป็นมันหมายถึงความคิดของเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นของจริงนั่นคือเราเริ่มเราเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะนะ เราเริ่มมีปัญหาว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ทีนี้ไอ้เสียงในนั้นในนี้มันไม่ได้เฉพาะหัวนะคะ เสียงในหูเนาะ เคยได้ยินเสียงข้อมันลั่นไหมคะ เสียงในข้อมันก็มี เวลาฉันนั่งไลฟ์ถ้าไม่ได้กินอะไรมาก่อนคุณแม่สวัสดีค่ะ ไม่ได้กินอะไรมาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เราก็จะมีเสียงในท้องแล้วก็เสียงในกระเพาะลำไส้ที่มันลั่นกุกกากกุกกาก เสียงในดากก็มีอยู่ <chuckles> ที่ดิฉันเล่าให้ฟังไปในโพสต์ชุมชน เสียงในดากนี่ก็มีอยู่ เสียงขึ้นมา เมื่อลมมันผ่านช่องแคบผ่านอะไร หลายหลายๆอย่างแล้วมันจะเกิดเป็นเสียงดังขึ้นมามันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ จะเสียงในหัวเสียงในท้องเสียงในดากเสียงในไหนจริงๆแล้วมันก็เป็นปกติธรรมชาติของพวกเราของมนุษย์ทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าคือ เหมือนกับตดเงียบนะคะ คนชังตดดังคนรักเพราะเวลามันดังๆนี่มันจะไม่ค่อยมันไม่ค่อยเหม็นไอ้พวกฟีบเดี๋ยว เอฟ ซี จะบอกว่าวันนี้ป้ายานพูดอะไรวะอียานมันอะไรของมันวะเนี่ย <chuckles> วนเวียนอยู่แต่เรื่องตด มันเป็นลักษณะถ้ามัน ถ้ามันผ่านมาได้ยากนะคะ ถ้ามันผ่านมาดังๆเนี่ยมันมันมันหมายถึงว่ามันไม่มีอะไรขัดขวางนะคะแต่ถ้ามันผ่านมาได้ยากมันจะเป็นฟีบโอ้โหแม่งเน่า <chuckles> เอาว่าเอาว่าสารอาหารเที่ยงกันหรือเปล่าคะคุณยายาสวัสดีค่ะมันมันมันจะเน่ามากมันก็จะเหมือนกันกับเสียงในหัวเสียงในหูเสียงในอะไรก็ตามที ถ้ามันได้ออกมามันจะไม่น่าเกลียดเท่ากับไอ้ที่มันค่อยๆขมิบขมิบแล้วก็ออกมานิดๆหน่อยๆคือ พูดก็พูดไม่พูดก็ไม่พูดอะไรอย่างนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะ ดิฉันมองอย่างนี้นะอะไรที่มันออกมาแบบแคลร์ๆมีอะไรก็ปั๊บกันออกมาเนี่ยเนี่ยเป็นความถูกเป็นความจริงใจกันมากกว่าเหมือนเสียงตดดังๆปูดเนี่ยรับรองเลยค่ะคนก็จะหัวเราะกันกักๆๆแต่มันไม่เหม็นไอ้ฟีและไอ้ฟีเบาๆที่มันทุเรศที่สุดนี่นะคะ อันนี้อันนี้เป็นการเปรียบเทียบที่ดิฉันมองว่าค่อนข้างจะชัดนะคะคนตดดังเนี่ยตดปุ๊บคนรู้เลยว่าไอ้ไอ้นี่ตดนะคะแต่ไอ้ฟีบออกมาไม่ค่อยมีเสียงแล้วได้กลิ่นเนี่ยเคยไหมคะอยู่ในลิฟต์เนี่ยแล้วมันมีอย่างเงี้ยเราอยู่กันสี่ห้าคนเนี่ยแม่งมองกัน คุณเดนก้าสวัสดีค่ะ <coughs> ถ้าตดดังทุกคนจะรู้ว่าไอ้คนนี้ตดนะคะไม่ต้องมานั่งตดเน่าตดนอนพระอินทร์ถือสอนดอปังดังปุ๋งอะไรพวกนี้ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งหากันว่าใครใครเป็นคนตดนะคะแต่ไอ้ตดที่มันแบบฟีดแล้วก็มีกลิ่นทีนี้เลิกลักแล้วนะต่างคนต่างก็มองมึงมองกูอะไรทำนองนี้นะมันก็จะโทษกันทุกคนก็จะมองว่าเฮ้ยใครวะใครวะอันนี้คือเป็นเป็นความร้ายของอะไรที่มัน แอบเงียบแอบนิ่งๆ พอมันฟึดออกมาเบาๆเนี่ยนะคะนิดๆหน่อยๆมันจะทำให้เกิดอาการต้องมึงแน่ๆอุ๊ยอีนั่นโอ้โหแต่งคือทุกคนจะออกมาลักษณะโทษมึงโทษกูกันนะคะโดยไอ้ไอ้คนที่ตดก็ทำเป็นบางคนเนี่ยนะคะพอตดปุ๊บจะแบบรีบจ้องคนอื่นแล้วก็เหมือนกับชี้ไอ้นี่นี่นี่ไม่ใช่กู <coughs> ก็อันนี้แหละค่ะเป็นเรื่องของเสียงในหัวเสียงในร่างกายอะไรหลายๆอย่างซึ่ง วันนี้ไอ้ขาหมูรู้เพราะอะไร เพราะอะไรคะเขารู้ได้ยังไง มันต้องมีอะไรบางอย่างในวันนี้ในการเปิดโพสต์นี้ขึ้นมาแล้วมันก็สะเทือนเลื่อนลั่นทุกคนฝั่งสายวิธีโดนจิกหัวด่ากันหมด อีโลโบอียานอีดัดจริตอีสารละเลวมึงมานี่มึงมาอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ อยากจะรู้ว่าถ้าไม่มีโพสต์ของแจ๊ดเปิดขึ้นมาเนี่ยไอ้คนนี้จะมานั่งพูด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 รู้นั่นรู้นี่ไปรู้มาจากไหน ไปรู้มาจากไหน เองก็ได้อธิบายทั้ง
ใช่
โพสต์
กูก็คิดว่ามันจะจบแล้วนะ
ทั้งขึ้นไลฟ์แล้วก็บอกว่าจะจบ
ลูกมึงอะไม่จบ กูอะจบตั้งแต่กูจะโพสต์แล้ว มึงก็ไม่จบ มึงก็เอากูไปพูด ในคลิป ในไลฟ์ของมึงอะ เออ มึงเอากูไปพูด ลูกมึงก็พูดใส่กู แล้วจะให้กูนั่งนิ่งเฉยเหรอ บ้า
แต่วันนี้มา